จังหวัดอุบลราชธานีมีประชากรเป็นอันดับต้นๆของภาคอีสาน ปัญหาขยะมูลฝอยจึงเป็นปัญหาที่ท้าทายในทุกมิติ จังหวัดอุบลราชธานีได้มุ่งเน้นเพื่อผลักดันการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการมุ่งเน้นการส่งเสริม และสร้างแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคศาสนา ภาคการศึกษา ภาคประชาสังคม และประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดให้การบริหารจัดการขยะมูลฝอยเป็นนโยบายสำคัญของจังหวัด จึงได้กำหนดมาตรการและแนวทางในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ภายใต้วิสัยทัศน์ อุบลเมืองสะอาด ราชธานีอีสาน หุ่งเฮืองเมืองธรรม 231 ปี ด้วยพลังบวร โดยมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการมุ่งเน้นการส่งเสริม และสร้างแรงกระตุ้น ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศใช้แผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี พ.ศ. 2567 จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแผนปฏิบัติการการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ต่อยอดจากแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี พ.ศ. 2566 จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU อุบลเมืองสะอาด ราชธานีอีสาน หุ่งเฮืองเมืองธรรม 231 ปี ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี กับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน โดยร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนการดำเนินการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน และได้มีการสนับสนุนส่งเสริม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ นำแนวคิดการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก มาใช้กับกิจกรรมหรือโครงการที่จังหวัดดำเนินการ เช่น โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน โครงการชุมชนจักรยานลดคาร์บอนไดออกไซด์ เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ ทั้งขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ของเสียอันตรายชุมชน และมูลฝอยติดเชื้อที่เหมาะสมและเป็นรูปธรรม จังหวัดอุบลราชธานีได้มีแนวทางการจัดการขยะทั่วไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ โดยการฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีบ่อฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาลจำนวน2แห่ง ได้แก่บ่อฝังกลบเทศบาลเมืองวารินชำราบ และบ่อฝังกลบเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้มีถังขยะอันตรายชุมชนไว้ในที่สาธารณะหรือจุดรวบรวมขยะมีการจัดตั้งจุดรวบรวมขยะอันตรายชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการเก็บรวบรวมขยะอันตรายแต่ละหมู่บ้านโดยเก็บไว้ที่สำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อรวบรวมนำส่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการกำจัดขยะอันตรายชุมชนที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวบรวมขยะอันตราย ชุมชนในพื้นที่ตามโครงการคืนความสุขให้คนอุบลกำจัดขยะอันตรายชุมชนอย่างปลอดภัยจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีมีการกำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อถูกต้องตามหลักวิชาการโดยมีเตาเผามูลฝอยติดเชื้อจำนวน1แห่งที่เทศบาลเมืองวารินชำราบ พร้อมนี้ได้ส่งเสริมให้มีการนำขยะมาใช้ซ้ำหรือประดิษฐ์เป็นของใช้ในครัวเรือน เช่นการนำมาประดิษฐ์เป็นเครื่องใช้ประจำวันคัดแยกขยะนำไปขายให้แก่ร้านรับซื้อของเก่าคัดแยกขายรายได้เสริมกิจกรรมขยะแลกไข่การจัดกิจกรรมผ้าป่าขยะหรือส่งเสริมให้มีธนาคารขยะหรือกองทุนขยะเป็นต้น จังหวัดอุบลราชธานีได้ขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งท้องถิ่นท้องที่ได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยเร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์การดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนในพื้นที่ให้สำเร็จเป็นรูปธรรม จังหวัดอุบลราชธานีได้ผลักดันให้เกิดการก่อสร้างระบบกำจัดขยะโดยการแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าจำนวน 4 แห่ง ที่เทศบาลตำบลตะการพืชผลเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเทศบาลเมืองเดชอุดมและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอน โครงการกิจกรรมในระดับจังหวัดที่เป็นความร่วมมือระหว่าง7ภาคีเครือข่ายโดยสะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการร่วมกัน และส่งผลให้เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะมูลฝอยหรือพัฒนาการให้บริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ โดยได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU อุบลเมืองสะอาดราชธานีอีสาน 231 ปีหุ่งเฮืองเมืองธรรมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การบูรณาการงานสร้างเสริมสุขภาวะของประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีขับเคลื่อนประเด็นยุทธศาสตร์เรื่องการจัดการขยะและสิ่งปฏิกูล โครงการส่งเสริมสร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้เกี่ยวกับทรัพยากรดินและร่วมรณรงค์วันดินโลกเนื่องในโอกาสวันดินโลกปีพ.ศ. 2565 จังหวัดอุบลราชธานีได้เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการจัดการขยะมูลฝอยอย่างทั่วถึงครอบคลุมและเป็นรูปธรรมตั้งแต่การส่งเสริมการศึกษาและความเข้าใจ เกี่ยวกับการกำจัดขยะมูลฝอย การจัดกิจกรรมรณรงค์และประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการกำจัดขยะ การสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ โดยการจัดหาถังขยะให้แก่ประชาชน จัดตั้งจุดรับขยะอันตราย โครงการถังขยะเปียก ลดโลกร้อน และสนับสนุนให้เกิดธนาคารขยะในชุมชน การส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ รณรงค์ให้ประชาชนลดการใช้สินค้าที่ไม่จำเป็น ส่งเสริมให้ประชาชนใช้ซ้ำและซ่อมแซมสิ่งของ สนับสนุนให้เกิดการแปรรูปขยะรีไซเคิล และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลขยะ โดยนวัตกรรมที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ อันเป็นสิ่งประดิษฐ์ เครื่องมือ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการขยะมูลฝอย หรือแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำเร็จในพื้นที่ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนตามรอยถนนสายวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ผลิตภัณฑ์จากโฟม PU มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โครงการชุมชนจักรยานลดคาร์บอนไดออกไซด์เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี โครงการจัดการขยะอาหารจากครัวเรือนด้วยวิธีทาคากุระ Composting Method โดยการมีส่วนร่วม ระบบการบริหารจัดการขยะเปียกลดโลกร้อน ด้วยแพลตฟอร์ม War Room เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร การจัดการขยะมูลฝอยโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน เขตเทศบาลตำบลนาสวง ถังหมักลักโลกและหนอนแมลงวันลาย จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกับเทศบาลเมืองคิตะคิวซูประเทศญี่ปุ่น ในปีพ.ศ. 2566 ขับเคลื่อนโครงการยกระดับการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะอินทรีย์และขยะโพลียูรีเทนหรือโฟม PU กำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อวิเคราะห์ องค์ประกอบและคุณสมบัติน้ำมัน จากการแปรรูปขยะพลาสติกและโฟม PU ด้วยวิธีไพโรไลซิสทำให้ปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบเมื่อปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ลดลงจากค่าเฉลี่ย 3 ปีย้อนหลังร้อยละ 12 จึงทำให้จังหวัดอุบลราชธานีไม่มีขยะตกค้างสะสมในสถานที่กำจัดขยะ และปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบกำจัดขยะมูลฝอยของจังหวัดอุบลราชธานีมีแนวโน้มลดลง ส่งผลดีต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี